ยิงรถเสียงรถนั่นแหละ
ได้ยินเสียงรถนี่เลยอืม
ใช่
เพราะว่าถ้ามันแอบพลิกจั่วตรงนั้นอะมันมองไม่เห็นเลยนะนอกจากว่ามันโผล่ขึ้นมาดูอะ
อืมยังไงก็ทันดูแล้วคำนวณนี่วันละแมตช์ แมตช์หิมะ อีเวนต์
Welcome to P U B G Mobile. Let's fight together.
อย่าลืมปิดเปิดไมค์ใหม่นะ
เมืองนะเว้ย
เมืองนะ ไม่ได้มา
We will be taking off soon. Be prepared.
อ้าวตัวบั๊กอ่ะ
อืมลืมโดด
อืม
เมื่อกี้เสียท่าเลยไม่เห็นตัวที่มันวิ่งหัวสลิงมา
แก้ใหม่แก้มือแก้มือ
เอ้ยไม่เก็บของอ่ะ เอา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  วิ่งไปทั่วเลยเว้ย
ตรงเจ๊กลงตัวหนึ่งอ่ะบอดนะครับเห็นไหม
I need a mag.
ถ้าเจอของแต่ง <coughs> ลูกซองมาร์กหน่อยนะ
ลูกซองเจ็ดนัดเหรอครับ
ครับ
ครับ
ไอ้สีทอทอมั้ง อ๋อเจอแล้วแล้วก็ไอ้ท้ายมันดูสิ
I got supplies.
อืมขาท้าย
อืมใครมีคูณสี่ไหม
ไม่มีเนาะ
พี่อาร์ถ่ายได้ฟัว
ไม่ถ่าย ลูกต้อง ถ่ายโป้กัน
คูณสี่กับผมมีคุณเจ้ เจอละ
โอเคเอาครับ ผมจะลอง F L F L R คอ
โอเค
ขอเทคก่อน โคตรดีดเลย
มีคูณสามเรือนะ
โอเคพี่
มีคูณเจไหม เดี๋ยวว่า สิบยี่สิบ สามสิบอ๋อไม่ต้อง แค่นี้ยังถ้าไอ้ตะกบกลางกันเอา เพื่อใจ
คุณเต้คูณสามผมก็มีนะ
I need a side scope.
เอา ครับเอาหมดเลยครับ เอาทุกอย่างเลย
อ่ะคูณสามคูณสี่อ่ะ
ครับครับ
หา เอ็ม โฟร์ กัน กำลังค้างโอ้ยกระตุกอีกแล้ว
ได้ไหมพี่
อืม
Help!
ไปเลยหมดยังอืม
Marked a
เอาเต้
ผมโดนแล้ว
location.
สลิงสลิง สลิงสลิงสลิง อ่าเจต้องลิงก่อน
ดูอยู่ดูอยู่
สลิงเลย
Marked a location.
สลิงบ้านแตก
อืม ชุบได้ไหม
ระเบิด
ไม่ได้ไม่ได้
เหี้ยเจ็บเจ็บสัตว์
เพราะคุณเต้คานกลับมาไม่ได้สโมกก็ไม่มี
อ่ะผมคานไปข้างหน้า
Help!
โอ้เหี้ยสไน
อ้าว
อืม
ตรงไหนอะ
ก็ที่สลิงไง
ที่ ที่เดิมเลย
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เออชุบได้ก่อน
ขวานข้ามไปแล้วขวานข้ามไปแล้วข้ามไปฝั่งแจ็ค
มันหัวสลิงไปข้ามฝั่งนู้นแล้ว
แอบเข้าบ้านละ
ข่าวนี้มีนะข่าวหลังมีหรือเปล่า
เออ เจ๊เข้ามาชุบในบ้านได้ไหม แอบในบ้าน
เห็นไหม
ไม่ได้แล้ววะ
โอเคไป
อย่ามองนะ เดี๋ยวผมชุบต่อดีกว่า
อืม โอเค
Thank you. Help!
โอ้ยกระตุกอีกอืม
โอ้โห
อืม
เรียบร้อย
Don't give up.
ประมาณนี้วับไปวับมาวะ
Your teammates can still recall you.
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงศพอะตรงศพผมอะ
I'm recalling a teammate.
ตรงบ้านศพอะ
ลุมไหมอะลุมไหมลุมไหมนะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาตัวหลังก่อน
Thanks.
ตัวลอยหลังอะ
ตัวหลังตรงไหนอะ
มันจะมีตัวลอยตัวหลังที่มันหัวสลิงมาไง ว่าต้องเอาตัวกดก่อน
มันมันตั้งชื่อเหมือนกันเลยเหรอ ผมมาบัตรไหนก่อนนะ
เออเลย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 เดี๋ยวผมดูข้างหลังก่อน
มาแตกสลิงอะ
อ่ะผมลงข้างหลัง
เราไม่รู้ว่าที่มันหัวสลิงมาที่เต้บอกอะ เคลียร์หลังก่อน
โอ้มากระโดดลงกลางทาง นี่ครับป่าตรงนี้เรื่องคนอยู่ไหนวะ
นี่เต้
นี่ไง
นู่นเนอะ
โอ้ย
หลังมือ
อยู่ไหนวะสไนเฮีย
น่าจะแถวน่าจะแถวสลิงอะ โอ้กระตุกว่ะ
มองไม่เห็นวะ
เออ
จะได้ละ
ผมไม่เห็นว่าคุณเต้ สวย
เออโอเค
Awesome.
อันนี้ไม่ใช่ตัวนู้นนะตัวนู้นอยู่ไหนวะ
ไม่ฮะ เห็นตัวที่ยิงเก๊กตายอยู่เก๋ๆเราเนอะ
นี่ไม่ใช่เหรอตัว นี่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอที่เต้ยิงเมื่อกี้ใช่ป่ะ
Marked an enemy's death crate.
ไม่ที่ยิงเก๊ก
ใช่
ไม่ตัวที่ยิงเต้น้องอ่ะ
ตายอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นไง
อืม
เออเฮียนี่ไง
ฉันมาเก็บของ
Thank you.
อืมเรียบร้อย
เออเฮีย
ว้าว
ต่อไป ไม่ต้องชุบนะเอ้ยไม่ไม่ต้องซ้ำนะปล่อยให้มันตายนั่นแหละ ไอ้เฮีย ไปดูเสาชุบนี้ไหมอ่ะ
Awesome.
ไปไปดูเสาชุบนู้นกัน มีหน้าบ้านนะหน้าบ้านนั้นมีรถจอดอยู่เอาได้เลย
ไปวิ่งก่อน
เออสปอร์ตเนาะ
โอ้โหดีเลยจังวะว่ามันเก็บของดีเลยอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันในบ้านไม่เจ็บ
ไม่แน่ใจพี่ มีมีมีมันมันมีรอยเท้าวะ ออกมา จัดหลังแล้วมาวะ
ยังระเบิดมั้ย
คุณเต้ไปกู้ของยัง
เออ
จันทองยังระเบิดมั้ย
ไปได้ชั้นบนก่อนนะ
ยังนะ
เอามาเอามาเอามา
อยู่จันบน
ลืมเก็บของในบ้านไม่รู้มันเก็บไปหรือยัง
มันต้องซ้ำมันต้องซ้ำเอาซ้ำก่อนโอเค
อ๋อทำมา
ไอ้เฮียนี้แม่งจะ standby ชุบเพื่อน
เพิ่งเกิดมาไอ้เปิดนี้
มี อ๋ออันนี้ตัวที่แจ็คยิงนั่นนี่หว่า
อืม
ตัวนู้นไปได้คิวแล้วมะ
ได้แหละมันตกไฟตายแล้ว
I got
บ่าวสาม
ครับผม
supplies.
เอาเลยไปได้ละ
มีบนรถก่อนนะ
มีรถลำบาก
I got supplies.
รถมีไม่ใช่เหรอ
เนี่ยจะมี
I got
เอาแต่คูเป้แล้ว
รถอยู่นี่ไง
supplies. Watch out.
นี่มีรถสปอร์ตตรงนี้สามแยกอีกนะ
อ่ะรับ
ไอ้ด็อปไอ้ด็อปไอ้ตรงนู้นไอ้ด็อป
คูเป้ดีกว่า
ไปเอาก่อนสามดีกว่า ไปใช่ไหมไปมา
โอเคพี่
ไปเอาก่อนสามดีกว่า โอ้ลงยังวะ
ต้องไปเปิด ไปเล่นเขาก้อนนั้นไหม
มา
เอ้ยเขาเก็บการ์ดไหม
ก่อนครับ เก็บการ์ดได้นะ
พูดผิด ไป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 
เหลืออยู่ที่ตัวเลยอ่ะตึงนั่นนะ ทำไมตึงจังวะ
โอ้
ยังไม่ได้เคาะเลยเอส
ทำไมรีบ
ได้ป่ะอยู่โซนมิดอันเยอะอะ
แอลอาร์
อยู่โซนมิดอันเยอะ
นี่ก็น่า รีเล้งแล้วนะ
บ้านซื้อของนู้นมีนะ
Watch out!
ไอ้เสานู้นไม่ใช่เขานู้นไกลๆนู้นบ้านนู้น มีรถขับผ่านเฉย
เช็คมีรถไหม
มีมี
ๆอย่าบอกว่ามันรอดกันมาถึงท้ายวง
เออติด สุดตีลังกาเฉย ทำไมเสียงหูแว่วแว่ววะเหมือนได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลาเลย ขอเข้าบ้านแป๊บปั๊มน้ำก่อน
Watch out!
ตรงนี้มีคนหรือเปล่าวะ
อยู่
อ๋อเฮียหลังคารถ
มีอ่า
Marked a location.
ร้านซื้อร้านซื้อของยังอยู่ไหม
ฮะ
ร้านซื้อของ
อ๋อ
ตรง
Marked a location.
ตรงเนี้ย
โอเคโอเค
เสื้อฟ้า ตัวเดียว
โทรศัพท์จะหลุดมือเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
คือ
เงียบกริบ
สองตัว
ห้าตัว
เจ้าหญิงน้ำแข็ง
Marked a location.
ผมเข้าผมเข้าเมืองก่อนนะ
เห็นสองละ
มันมีรถหรือเปล่าวะ
ขึ้นหลังคา
สามละ
เต้วิ่งโล่งอยู่อะ ไกลๆอีก แจ็คเจอเลยด้านหน้า
Watch out!
เข้าร้านซื้อของ
ทำเหมือนตัวนี้
พม่านั้นได้เกิดแล้วว่ะ เอ สี่ ห้า
เข้าร้านซื้อของตัวหนึ่ง
อืม
มุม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 กำแพงนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย
Marked a location.
ผมเข้าวงก่อนนะ
นี่ไอตัวซ้ายยิงอยู่
ขอร้อยศพครับ มันรับเพื่อนมันวะ
มันจะเข้าทางไหนน้องชาย
ไปที่แจ็คไปที่แจ็ค
เรียบร้อย
สวย
Help!
เจ๊กเข้าวงใช่ไหม
เรียบร้อย
คานกำลังคานกำลังคาน คานอยู่ถ้ามานับหน้าวงถ้ามาชุบหน้าวงทัน
กำลังสโมกให้อยู่
ไอเวรแล้วก็จะชนกูด้วยนะ
Marked a location.
โอ้ยเชี่ยวงเข้าบ้านชุบเลยวะ
เมื่อกี้นี้ ไม่จะชนผม
ไม่ต้องเข้าวงนะ อยู่บ้านหลังเดียวอ่ะ
ปั๊มยาเลยเดี๋ยวผมจะขับ
Thank you.
ทิมป่ะหรือว่าเผื่อแล้วเซต
ไม่รู้มันผมเป็นวิ่งอยู่ตัวเลยเหรอ
นามีจาบาน
อ่ะแจ็ค
เอาไหมล่ะคุณเต้เราสามคนอ่ะทิมเลยแล้วเกมเดิน
ไปไหนอ่ะ
บ้านชุบอ่ะในวงไง ทิมฝั่งซ้ายนะทิมฝั่งซ้ายนะ
นี่เหรอ
นั่นบ้านนู้นมาชุบมาชุบ
เออมันอยู่มัน
เมื่อ
เลยมาชุบเลย
อยู่มันอยู่เออมันอยู่บ้านฝั่งซ้าย
กี้มี
ชะลอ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 
เพราะหลังไปทุกหลังเลยทุกหลังเลย
มันโดดลงแล้ว
แต่ระเบิดไฟ
มีตัวอีกเศษตัวหนึ่งนะเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ้โหเขา โอ้ มัน
น็
สวยพี่
หินนั่นแหละหินนั่นแหละคุณเต้
อกตายน็อก ผมบอกแล้วว่าเหลือเศษตัวนึง
อีกยินทียินดี
Marked a location.
หินหน้าหินเล็กคนนั่นแหละหินหน้า
ผมไม่รู้
อ่า
แหละคุณเต้
เจียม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 แรกคว้าไว้เลย
ยิน ยินนี่มันเลยแล้วพี่
มันจุบกัน
ผมตามมาตัวนึง
Good luck, mates.
เราซิบเรา
Awesome.
เหลือหินบนน่ะ
เดี๋ยวอีกตัวนึงที่ยิงแจ็คผมปั๊มยาก่อนนะ
เหลือหินเนี่ยเหลือหินม้าเขียวเนี่ยเหลือหินม้าเขียว
ใช่เดี๋ยว
รอเลยครับรอเลย
คุณเต้ขึ้นฝั่งนู้นได้
อ๋อชิ้นนี้ละชิ้นละชิ้นละ
เอาขึ้นเหรอ ขึ้นหลังคาได้นะถ้าชิดแล้วอ่ะ
คิดหน่อยดิ
ตรงสโมกบ้านแตกส
อยู่ไหนอะ
เนี่ยจะสโมกเลย
โมก
ไอ้เหี้ยดักเอายิงหน่อยแล้ว มันเล็งผมอยู่ เอ้ยเหี้ยแม่ง
Awesome.
ดูเลือดผมดี ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
We're the best.
มือที่สามเหรอมือที่สามเหรอเราอ่ะ
We're the best.
เรา
ตัวที่ยิงเจ๊แกกกระเต้อะตัวนี้แหละสุดท้ายเลย
ใช่มือที่สามเหรอเราอ่ะเราเป็นมือที่สามเหรอฮะ
หัวเราะที่หลังนะว่า
คนอื่นก็เป็นนะที่ว่าหมุนตาไปทางขวาแล้วมันกระตุกอะคุณเต้
อ๋อ
ไม่ใช่ผมคนเดียวคนอื่นก็เป็น
เป็นที่ Android หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ อ่าจะ เอ็ม วี พี ได้ไงวะ